80 ปีแห่งความทรงจำผู้นำทั่วโลกร่วมรำลึกวันแห่งชัยชนะของจีน ย้อนหลังกลับไปเมื่อ 80 ปีก่อน จีนในฐานะเสาหลักการต่อต้านการรุกรานในสมรภูมิหลักทางตะวันออก ร่วมมือและสนับสนุนประเทศพันธมิตร ต่อสู้จนได้รับชัยชนะในสงครามต่อต้านลัทธิฟาสซิสต์โลก ซึ่งประชาชนชาวจีนยังจดจำเรื่องราวซาบซึ้งใจเหล่านี้ตลอดไป โดยในวันที่ 3 กันยายน 2025 จีนจะจัดพิธีสวนสนามทางทหารครั้งใหญ่เนื่องในวาระครบรอบ 80 ปีชัยชนะในสงครามประชาชนจีน ต่อต้านการรุกรานของญี่ปุ่น และสงครามต่อต้านลัทธิฟาสซิสต์โลก โดยคณะผู้นำต่างประเทศทั่วโลกเข้าร่วมงาน รวมถึงคณะประธานรัฐสภา รองนายกรัฐมนตรี ผู้แทนระดับสูงจากหลากหลายประเทศ ผู้นำองค์การระหว่างประเทศ และอดีตบุคคลสำคัญทางการเมืองกัวเจียคุนโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนกล่าว ถึงความสำคัญของเหตุการณ์นี้ว่าเมื่อ 80 ปีก่อน จีนในฐานะเสาหลักการต่อต้านการรุกราน ในสมรภูมิหลักทางตะวันออก ของสงครามต่อต้านลัทธิฟาสซิสต์โลก ได้เสียสละมหาศาล รวมทั้งร่วมมือและสนับสนุนประเทศพันธมิตรในการต่อสู้ ซึ่งมีส่วนเกื้อหนุนสำคัญต่อชัยชนะในสงครามต่อต้านลัทธิฟาสซิสต์โลกกัวกล่าวว่าในห้วงเวลานั้นหลายประเทศและมิตรสหายในยุโรปได้มอบทั้งกำลังคนและทรัพยากรมีค่า เพื่อสนับสนุนจีนในสงครามต่อต้านการรุกรานของญี่ปุ่น บางส่วนถึงขั้นสละชีวิตล้ำค่าของพวกเขา ซึ่งประชาชนชาวจีนจะจดจำเรื่องราวซาบซึ้งใจเหล่านี้ตลอดไป กัวระบุว่าผู้นำอดีตบุคคลสำคัญทางการเมือง เจ้าหน้าที่ระดับสูง คณะผู้แทนทางการทูตประจำจีน และผู้ที่มีมิตรไมตรีต่อจีน ยืนยันเข้าร่วมงานรำลึกของจีน ซึ่งสะท้อนเจตจำนงและความมุ่งมั่นร่วมกัน ในการปกป้องความทรงจำทางประวัติศาสตร์ ยืนหยัดเพื่อสันติภาพและความยุติธรรม ทั้งนี้กัวเสริมว่าจีนพร้อมร่วมมือกับทุกประเทศและประชาชนผู้รักสันติเพื่อสร้างมุมมองทางประวัติศาสตร์ที่ถูกต้อง ร่วมปกป้องผลลัพธ์แห่งชัยชนะในสงครามโลกครั้งที่2และระเบียบระหว่างประเทศหลังสงคราม ตลอดจนรักษาสันติภาพและเสถียรภาพของโลก สืบจากข่าวรายงาน